อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก อ่ะมื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมมาบ้านอาจารย์เลียนกับบ้านแม่ปานเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแม่ปานก็เป็นเลขคำนวณหรือว่าเลขอีหยังกะกำลังวันหรือกำลังหยังเพิ่นเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งสิเบิ่งเลขอาจารย์เลียนเบิ่งอาจารย์เลียนเลขงวดเบิ่งหันเขาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมงวดเบิ่งหันเขามาที่นี่เดี๋ยวพ่อทองแหล่สิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งว่าเบอร์เพิ่นมาเว้าอีหยังให้ฟังอยู่นี่เดี๋ยวครับ เดี๋ยวให้เพิ่นมาเว้าอีหยังให้ฟังนี่ครับนี่กับเลขตัวนี้นะเกี่ยวกับเลขรถคันนี้นะครับเด้ออันนี้รถอาจารย์เลียนบนหันมันออก91 91อันนี้61 6กับ9ตัวเดียวกันเขานะครับเนาะงวดบางหันงวดที่ผ่านมา1กันยายนบัดที่นี่สิไปงวด16กันยายนบัดที่นี่แฟนยายปานเพิ่นเว้าเรื่องมื้อวานอีหยังมื้อใดล่ะเพิ่นเฮ็ดทำอีหยังบุว่าได้ตรงกันกับตัวนี้ถามมาครับอ่ะสวัสดีครับพ่อใหญ่เผา
ครับสวัสดีครับ
นี่แฟนยายปานครับอ้าวเบิ่งเจ้าสิให้ข่อยเบิ่งเลขตัวใดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลขตัวแม่นหยังนั่นน่ะให้เจ้าก็เว้าไปนำ
เลขธูปเพิ่นจุดได้ครับเมื่อวานนี้
เลขธูปเพิ่นจุดได้มื้อวานเบิ่ง
เพิ่นไหว้ได้มา
โอ้เพิ่นไหว้ได้
ธูป แตกทั้งเทิงนะแตกเป็นเสียงเลยแม้แต่ว่าบ่หลุดจากกันครับแตก
โอ
แต่ว่าแต่เป็นเลข้ตัวนี้
โอ้แต่ว่าคือมันตรงแต่ว่ามันได้เลขตัวนี้
แม่น
โอ้อันนี้มันบ่ชัด
สามตัว
แม่นตัวใดล่ะครับเขาเอิ้น
513ครับ
ท่านผู้ชมคือ
พอดีตรงกับเลข
แม่ปานเพิ่นจุดธูปเพิ่นเฮ็ดเลขบัดที่นี่
ไอ้รถคันนี้ครับ ตรงกับเลขรถคันนี้
พอเผาเพิ่นเลยมาซี้ให้เบิ่งว่าได้ดูรถคันนี้พอทองแลพุ่นน่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งเด้อครับเด้อนี่เพิ่นว่าเอานี่มันคือบนหันมันออก91แม่นบ่ครับ
ครับแม่น
9กับ6ตัวเดียวกันท่านผู้ชมบัดที่นี่พอเผาเพิ่นว่าแฟนยายปานเพิ่นว่ายายปานเพิ่นขอเพิ่นจุดธูปได้513ครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันมาตรงกับกอท่อรถ
อืม
อาจารย์เรียนครับท่านผู้ชม
เลื่อนแม่น
ให้คิดเอานะครับเด้อเพิ่นเฮ็ดได้513แต่ว่าของอาจารย์เรียนนี่6135ครับ5 56135เลข4ตัวนะครับเนาะ5กน
ครับ
6135นี่คือเลขอาจารย์เรียนงวดบังหันเข่าครับท่านผู้ชมอันนี้บัดที่นี่ยายปานเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังกับเพิ่นส่งเพิ่น <coughs> เพิ่นได้เลข513ครับ
อันนี้รถอาจารย์เลื่อนตอนนี้
มัน
513นะครับเด้อ
เลข
ครับพ่อ
ครับอันนี้คือ
แล้วมันสิตรงกันบ่
เพิ่นเว้าเรียงคือว่าเพิ่นว่ามันบังเอิญ
อ่า
สวัสดีครับมาวิน
รถอาจารย์เลื่อนท่านผู้ชม 35
หนุ่มอามเด้อ คือพ่อเผานี่แฟนแม่ปานนี่เพิ่นมาเว้าให้ฟังว่า
พอเผานะครับ สวัสดีครับ
เพิ่นมาซี้ใส่กอท่อรถคันนี้งวดบ่คันเข้าเด้อครับ
เข้านะ
9กับ6ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
61บัดที่นี่พ่อเผาเพิ่นมาซี้เบิ่งว่างวดสิมานี่อยู่ในนี่
อืม
เบิ่งถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเด้อ
เอานี่บ่
เลขทูปกับเลข
ว่าจังใดก็เว้าที่ไปที่มากัน
ที่ไปที่มาคือยายปานเพิ่นขอเพิ่นจุดเลขธูปแต่ว่าบ่เบิ่งที่หลังว่าเลขธูปที่เพิ่นได้มันตรงกับรถอาจารย์เลียนครับ
อ๋อ
งวดบ่หันรถอาจารย์เลียนกับเขาเด้อครับเด้อท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเอ้ย ขอให้เลขมันจบอยู่หม่องนี้เด้ออย่าไปจบหอดเรื่องคัสซี่รถเด้ออย่าไปเอาหันเด้อ
หืม
บ่เอานะ
มันหลายโตเป็นบ่
เอาครับ
นี่เนาะค่ะ
เห็นมาเปิดฝากระโปรงแล้วอีก
โอ้
บ่แม่นเด้
เออ
โอ้ย
เห็นมันจบหม่องนี้นะ
โอ้ให้จบอยู่หม่องนี้
เออ
จะไปว่าเจ้าเพิ่นไหล
มันฮ้อนโพดครับแล้วเปิดให้
เพิ่นว่าห้างข่อยก็อยู่สมห้างดอก
บ่แม่น บ่ แม่นข่อยบอกว่าคือว่าเลขให้มันจบอยู่หม่องแค่ทะเบียน
เออบ่ต้อง
โอเค
อย่าให้มันลามไปหอดคัสซี่รถ
ไปพุ่น
ครับครับ
เข้าใจบ่
แม่อยู่ครับ
แม่นอยู่มันหลายโต
เอออย่าเสียถึงหมายเลขเครื่องรถ
เว้าแล้วก็ซ่องสบาย
นั่น
เอ้ยเจ้าก็ได้เว้าเองซ่องเอง แม่อยู่ตอนล่ะ
ฮะ
โอ้ยอ้าว
ต้องเรียนอีก
แต่ว่าเลขทะเบียนงามเนาะ 35
อันนั้นท่านผู้ชม
ไป
เดี๋ยว
6135 6135 นี่งาม
ไปเบิ่งเลขสูตรปลาตะเพียนน้ำ
ครับ
อาจารย์เลียน
เลขสวยเนาะค่ะ
ครับผม
งวดมหันแล้วว่าเราเก็บตกบ่เบิด
อืม
โอ
ขาดเจ็ด้ขาดไปแต้มเดียว
แล้วฝ่าวโพด
เฝ้า
อาจารย์เรียนว่านุ่มอามฟ้าวฮือเพิ่นแม่นเพิ่นฟ้าว
เปิ้นฟ้าวเอง
เพิ่นฟ้าว
เป็นเฝ้า
เก็บตกบ่เบิดเต้
ที่จริงเพิ่นสิเอาเจ็ดใส่
แมน
เพิ่นเฮ็ดแล้วเราไปบุ
กับบ่งก็ต้องไปเบิ่งนี่ล่ะ
เพิ่นว่า
ไป
แต่ว่าเอาสิเคลียร์กันเด้อ
ฮะ
ขอให้จบอยู่หม้องนี้เด้ออย่าล่ามหอดคัสซี่รถนะ
ครับจบอยู่ 6 5
บ่ได้นะ
เออจบแค่นี้
6 6 1 3 5 ครับ
จบแค่นี้พ่อ
จบแค่นี้
จบอ่ะ
เออจบแค่นี้เด้ออาต่อย
เฮงเฮงรวยรวยสวยๆงามๆจบ
อย่าล่ามหอดพรบรถ
จบ
คัสซี่รถบ่เอานะ
ขัดปานนั่นข่อยขี้ข้านค้นหา
เอาหอดทะเบียนพ่อ
ไปเบิ่งอาจารย์เรียนครับ
ไป
ครับเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้อง <coughs> งวดบ่หันเพิ่นก็เขา เดี๋ยวอาจารย์เรียนเพิ่นกำลังโน่นนี่นั่นอยู่ อันนี้คือที่เดี๋ยวก็สิถามแม่ไหวอยู่ครับแม่ไหวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่ฝันสิครับแม่ไหวงวดนี่
บ่ฝัน
เพิ่นบ่ฝันเนาะครับเนาะ
บ่ฝัน
อ่ะบัดนี้อาจารย์เรียนเดี๋ยวก่อนให้เพิ่นเรียบเรียงเสียงประสาน
โอ้ยสิมาเก็บตกอยู่นี่ล่ะ
เก็บตกให้เบิดเด้อท่านงวดนี่นี่ครับเด้ออาจารย์เรียน
เพิ่นว่า
อย่าลืมช็อตสุดท้ายเด้อ
เพิ่นว่ายายเขียวว่าซั่น
อาจารย์เรียนเนี่ย
เดี๋ยวจะให้อาจารย์เลื่อนใช้สมาธินิดนึงนะครับ
เออก็ต้องเกี่ยวกันเด้อ
ในการ คำนวณ เลขคำนวณสูตรปลาตะเพียนนะครับ อย่างงวดที่แล้วแม่ง
แนวลุงอามอัน
เอ้า
อ่ะท่านผู้ชม
ลุงอามเว้าผู้เดียวเพิ่นบ่ได้เว้าเนาะ
มาบัดที่นี่ อาจารย์เรียนเพิ่น เทศให้หมู่เจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะงวดบ่หันก็เบิ่งดีๆเด้อครับเด้อเพิ่นให้เขาอยู่ เบิ่งงวดนี้ครับนี่เดี๋ยว หนุ่มอามมาวินปัดต่อยเบิ่งก็ทายทำไปแล้วเดี๋ยวพอท่องแล ปิดท้ายรายการนี่นะครับเด้อเบิ่ง อยู่นี่หมู่เพิ่นอาจารย์เรียนเพิ่นวงไว้ในงวดที่ผ่านมากับเขานะครับเด้อที่เพิ่นวงไว้เพิ่นวง61กับ961คันนี้ก็ถือว่าตัวเดียวกัน9กับ6ตัวเดียวกันคันสมมุติว่าเพิ่นวง691หรือ6หรือ91นี่ อยากหัวตาอาจารย์เลียนท่านผู้ชม ตั้งแต่เพิ่นไปฝึกวิทยายุทธมาติ หมู่เจ้าอย่าพลาดครับ เข้าทุกงวด เอามักจังใดก็ให้เรียกเอาให้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เลขอาจารย์เลี้ยง นี่เลขคำนวณสูตรปลาตะเพียน เพิ่นหายไปหลายเดือน เกือบปีพุ้นละ หายไปนี่ละ หายไปบ่แม่นหายไปไสดอกนี่ นี่ละ มาให้หมู่เจ้าไปฝึกวิทยายุทธเพิ่มเติมหรือจังใดก็ว่าไป นี่นะครับเด้อ อาจารย์เลี้ยนพี่ชายพ่อทองแล พี่ชายพ่อทองแล ตรงๆ สายเลือดเดียวกัน บ่แม่นว่าโมเมเว้า ผู้โน้นผู้นี้ก็สิมาว่าเป็นพี่ชายไปเบิด พี่ชายของแท้ตรงๆ สวัสดีครับ อาจารย์เลี้ยน
สวัสดีครับ
ครับเด้อ นี่พี่ชายพ่อทองแลก็คือจังหนุ่มอามถ่ายทำถามเพิ่น เพิ่นก็ให้เต็มร้อยเต็มหยัง เพิ่นเว้ากับช่องหนุ่มอาม ช่องมาวินชาแนล หรือป้าต่อยนะครับเด้อ เพิ่นก็เว้าไปแล้วว่ายืนยัน 100% บ่มีพลาดเลยล่ะ เพิ่นว่าต่อไปนี่พลาดบ่ได้ คือจังคันอยากเบิ่งท่าทางหรือจังใดก็ให้ไปเบิ่งช่องหนุ่มอามมาวินป้าต่อยนะครับเนาะ ไปเบิ่งว่านี่ละ ผมก็มาถ่ายทำ เอาซ้ำนี่คือให้เบิ่งโชคลาภเท่านี้ละ เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งแม่ปานอีกว่าจังใดจังใดเนาะครับเนาะ นี่ เบิ่งคักๆ แล้วก็แคปไว้นะครับเด้อ เดี๋ยวก็สิว่าโมมีที่หลังมาหาว่าเลขเพิ่นเข้าบ่เข้า ก็สิมาว่าภายหลัง ให้เบิ่งแคปไว้ แล้วก็ไปเบิ่งย้อนหลัง งวดนี้ก็สิบ่พลาดอีกเนาะครับเนาะ เทิงล่างเทิงบนคือเก่า เลขรถกท รถอาจารย์เรียนนี่ งวดบ่หันกับเขาเด้อครับเด้อ ห้าหยังเกาะท่าน 5 ก หยังบุ มี
5 กน
5 กน 6135 นี่ บัดที่นี่เกี่ยวกับพ่อเผ่าหรือแม่ปานเพิ่นจุดเลขธูป เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ตรงกันกับเลขอาจารย์เรียน บ่แน่ครับ อันนี้เกิดขึ้นได้งวดนี้ เพราะว่างวดที่แล้วนี่ถือว่าเข้าตัวเนาะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันแม่ มันออก 91 แม่ บัดที่นี่ก็เหลืออยู่ 35 ครับ พ่อใหญ่เผ่าเพิ่นมาซี้เลย เพิ่นจุดเลขธูปได้ 513 เข้ากันกับ กท รถอาจารย์เรียน ท่านผู้ชม อันนี้เกิดขึ้นได้ แต่ว่าพ่อทองแลก็ลงไปแล้ว เอาเท่านี้แหละครับ มื้อนี้เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับเลขอาจารย์เลื่อน พี่ชายพ่อทองแลสิมาหาทุกงวด เข้าทุกงวด ต่อไปนี้ผู้ลางคนก็เอาให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวทาง อย่าสิไปโน่นนี่นั่น ตรงกับหม่องใดอาจารย์ใดแน่ หรือว่าหมู่เจ้าฝัน ก็ให้มาบวกลบคูณหารเอาวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2566 ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ พ่อทองแลก็อย่าลืมกดติดตามช่องพ่อทองแลคนเดิม ติดตาม ข่อยสิได้ไปหาโชคหาลาภให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กันทุกคน เอฟซีพ่อทองแลทั่วโลก ให้ได้ร่ำได้รวย คันเอฟซีพ่อทองแลทั่วโลกบ่ร่ำบ่รวย <laughs> ไม่ยอมครับ ต้องหาให้หมู่เจ้าให้ได้ ในอยู่เลิกปานใด อยู่ในป่าหุบเขาปานใด คันแม่นให้โชคให้ลาภแม่น หรือว่าขลัง พ่อทองแลก็สิไปตามให้หมู่เจ้า เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์พ่อทองแล ชมกันนานๆ 100 กว่าปีนะครับเนาะ พ่อทองแหล่คนเดิมก็ขอลาหมู่เจ้าไปนอนหลับฝันดี ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งไปทั้งกลับ ทั้งรถทั้งคน คนขับมีสติ อ้าว คือว่านั่นละ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ อ่ะ ขอลาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เลือด
ครับ ครับ
อ่ะ แม่ไหว สวัสดีครับ
สวัสดี
นี่กับพี่นางพ่อทองแหล่ครับนะ พี่นางพ่อทองแหล่เอง เพราะว่าแม่ไหว มาที่นี่กับพ่อทองแหล่ก็เอาเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ไป
ไป ไป